ไขมัน
สวัสดีค่ะพบกับช่องโอไมก้อนนะคะ
ไปใช้ และที่มันดีกว่านั้นก็คือมันลดตัวคอเลสเตอรอลน้อยหายด้วยค่ะอย่างที่แจ้งคุณสุเทพมีภาวะไขมันสูง
ก็วันนี้ก็ยังอยู่ในโหมดความเป็นส้มนะคะส้ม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  อันนี้ก็คือ
พอเราทานตัวนี้ค่ะมันขับ
โอจะมารีวิว Vit C นะคะ Orange C ตัวนี้ของพิมรี่พายนะคะโอเห็นเขาแบบโอ้โห top ฮอตฮิตมากเลยนะคะ
ตัวไขมันออกจากร่างกายเราด้วยค่ะ แล้วปกติมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายด้วยไหมคะ
Vit C Orange ก็พิมรี่พายเขาบอกว่าตัวนี้จะช่วยฟื้นฟูนะคะ
ไม่มีใช่ไหมก็ขับถ่ายดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เรื่องผิว
ค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่ามีส่วนผสมของ
อ๋อตัวนี้ก็คือ มีการปรับปรุง
คอลลาเจน 6,000 มิลลิกรัมเลยนะคะตัวนี้
ในลำไส้ด้วยอะค่ะตัวนี้ก็
แล้วก็มีส่วนผสมของ
ขับถ่ายได้ง่ายขึ้น
อะเซโรล่านะคะ
ค่ะมันน่าจะเหมาะกับทางคุณสุเทพ่มากกว่า
ที เป็น เชอร์รี่นะคะที่มีเชอร์รี่เขียวกับเชอร์รี่แดงนะคะ
อ๋อลูกค้าที่ ทานดูแลค่ะที่น้ำหนัก
ตัวนี้จะช่วยเรื่องผิว
อยู่ที่ 160 กิโล
ก็เดี๋ยวมาลองดูรสชาตินะคะ ตัวนี้ทุกคนอาจจะรู้จัก
แล้วปัจจุบันเขาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ
กันดีอะแต่ว่าวันนี้ที่โอจะมารีวิวโอจะมารีวิวว่า
เขาจะเดิน ไม่ค่อยจะโอเคอะค่ะ
บางคนก็กินได้บางคนก็กินไม่ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวโอมาดูนะว่า
แต่ว่าตอนนี้เขาน้ำหนัก 120อะก็ยังอยู่หลักร้อยนะคะแต่ลูกค้าก็ happy อะก็ยังต้องทานแบบก็ทานต่อไปเรื่อยๆ
นี่สีของส้มนะคะ สีน่ากลัว
ไม่ได้มีตัวไหนเอาก็ลงเหมือนกันนะคะ
สีมันแบบ
อ่าฮะก็คือเขาเลย
ส้มแดงอ่ะ
happy กับตัว
เดี๋ยวมาดูนะคะว่า
สตาร์พัทอะค่ะ เขาบอกเขาทานแล้วเขารู้สึกเขาลดน้ำหนักลงไป40โลอะค่ะเพราะเขาไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้วยอือฮึ
จะละลายเลยไหม ของเขาละลายเลยนะคะเนี่ย คนเข้าไปก็ละลายไปเลยนะคะเนี่ย
อันนี้เรื่องจริงเลยนะคะแบบเดี๋ยวคุณสุเทพนึกว่าแบบเรื่องหลอกเรื่องเท็จไม่ใช่นะคะก็คือว่าลูกค้าเขาหนัก
เดี๋ยวให้ดูให้ดูให้ดู วิมพิมรี่พายนะคะ ไม่จกตาจริงด้วย
160อะค่ะ
พี่พิมพ์นะคะ
ก็เลยถามเขาว่าเขาใช้ชีวิตยากไหมเขาก็บอกโอ้
พี่พิมพ์ไม่จกตานะคะ
ไม่ได้ไม่มั่นใจตัวเอง
ละลายเร็วนะคะเนี่ย
เขามาจบที่ตัวสตาร์พัทเดิมเขาทานทีโฟอะค่ะเขาบอกว่า
ก็ตัวนี้เขาบอกว่าผสมกับโซดาก็จะให้รสชาติที่ดีนะคะเดี๋ยวโอมาลองดูรสชาตินะคะ
มันอ่อนไป ก็เลยมาแบ่งปัน
นี่ของพี่พิมพ์ไม่จกตานะคะเนี่ย
ด้วยน้ำหนักประมาณ80ขึ้นไปอะค่ะสำหรับทีโฟนะคะร่างกายมันจะอ่อนนิดนึง
ตลอดอาจจะจกตาแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาลองดูรสชาติ
ก็คือของทีโฟคือมันไม่ทำให้เราวิงเวียนไม่ทำให้เราหน้ามืดใจสั่นตัวสตาร์พัทก็เช่นกันนะคะ
ของวิซีกันนะคะ
สารสกัดของเขาเป็นออร์แกนิกอะค่ะมันไม่ทำให้
รสชาติหรอ อร่อยอ่ะ กินง่ายอ่ะ
มีการใจสั่นอย่างเงี้ยค่ะ
ของเขาดีจริงอ่ะ
มันจะดีตรงนี้ค่ะเพราะบางยี่ห้อใช่ไหมคะทานแล้ว
อร่อยนะคะอร่อยแต่ก็ 1 กล่องเนี้ยจะมีแค่7ซองนะคะ ตัวเนี้ย
ยิ่งคุณสุเทพมีภาวะความดันสูงด้วยอะค่ะ
ก็ เห็นทุกคนกินแล้วแบบว่ามันช่วยเรื่องผิวอ่ะ แล้วตัวเนี้ยโอมาลองเดี๋ยวดูนะคะว่า7วันหลังจากที่โอกินไปแล้ว มันจะมีความเปลี่ยนไหม จะสวยเหมือนพี่พิมพ์ไหม
มาด้วยค่ะ
ตัวนี้เลยนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ หาวิตามินซี ต่างๆมาเพื่อรับประทานนะคะ ก็คือได้จากผลไม้บ้าง อาหารเสริมก็ดีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้บ้านเราอ่ะ อากาศร้อน แล้วก็เป็นห่วงทุกๆคนนะคะ ก็ช่วงนี้โรคระบาดด้วย ดูแลสุขภาพนะคะ ตัวนี้ก็มารีวิวให้แล้วนะคะ ก็คือ
โปร6
Vit C Orange C ของพิมรี่พายนะคะ
วันนี้ก็เหลือราคา